ของบางอย่างไม่ใช่แค่แพง แต่คือคุณค่าที่คนทำใส่ลงไป สวัสดีครับท่านผู้ฟังผม Tony Saikaset วันนี้จะพาคุณไปญี่ปุ่น ไปดูว่าทำไมแอปเปิลแค่ลูกเดียวถึงขายได้เกือบ ห้าร้อย บาท เรื่องนี้มีมากกว่าเรื่องผลไม้ แต่มันคือปรัชญาทั้งชีวิตของเกษตรกรชาวญี่ปุ่น ตอนผมไปญี่ปุ่นครั้งแรก เดินเข้าร้านขายผลไม้ เจอแอปเปิลลูกหนึ่งวางอยู่ในกล่องกำมะหยี่ แอบมองเห็นว่าราคา หนึ่งพันห้าร้อย เยน ผมคิดในใจ จะกินหรือจะขอแต่งงานวะเนี่ย แต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆ สิ่งที่เห็นก็คือ เห็นชื่อสวน เห็นรายละเอียด ผมเริ่มรู้เลยว่า ลูกนี้มันไม่ธรรมดาแน่ๆ เพราะไม่ใช่แค่ผลไม้ แล้วที่สำคัญคือ ขายดีมาก มีคนต่อคิวซื้อเยอะ ผมก็เหลือบดูอีกทีหนึ่งว่าไม่น่าจะเป็นแค่ผลไม้ธรรมดาแน่ๆ แต่มันคือของขวัญ ในวัฒนธรรมญี่ปุ่น แอปเปิลสวยๆแบบนี้มันจะถูกใช้มอบ ให้หัวหน้าให้ครูหรือญาติที่นับถือ มันคือการแสดงออกถึงความใส่ใจ และการให้เกียรติกัน ผมได้เดินออกมาแล้วเห็นลุงคนหนึ่ง ผมได้ไปสัมภาษณ์ลุงคนหนึ่งที่จังหวัดอาโมอิ จังหวัดนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นบ้านของแอปเปิลญี่ปุ่น ลุงบอกว่าแอปเปิลพันธุ์ฟูจิที่นี่ต้องดูแลเหมือนเลี้ยงลูก หนึ่งต้นออกดอก สองร้อย ดอก ลุงจะเด็ดทิ้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอก เหลือแค่ ยี่สิบ ดอก จากนั้นเริ่มห่อตั้งแต่ลูกขนาดเท่าหัวแม่มือ ทุกทุกวันต้องเดินเช็คว่าแต่ละลูกเจอแมลงหรือเปล่า โดนแดดฝั่งเดียวพอไหม ถ้าแดดไม่เท่ากัน เขาจะหมุนลูกเบา ๆ วันละหนึ่งองศา เพื่อให้สีแดงขึ้นรอบลูกแบบไม่มีที่ติ ฟังแล้วผมนึกถึงคำว่า นี่มันไม่ใช่แค่การเกษตรธรรมดา แต่มันคืองานฝีมือทางการเกษตรเลยครับ ที่สุดคือญี่ปุ่นไม่ได้แข่งกันปลูกเยอะ แต่แข่งกันปลูกให้ดีที่สุดในโลก หรือให้โลกจำ ลุงทาเคชิยังบอกว่า ผมไม่ได้ปลูกเพื่อขายถูก แต่ปลูกเพื่อให้คนกินแล้วไม่ลืม ขณะที่หลายประเทศแข่งกันลดต้นทุน ญี่ปุ่นแข่งกันเรื่องจิตวิญญาณของคนทำ เขามองว่าเกษตรไม่ใช่งานหนัก แต่มันคือศิลปะบนแผ่นดิน พอคิดแบบนี้ แอปเปิลมันเลยไม่ใช่แค่ของกิน แต่มันคือของที่คนอยากกิน อยากถ่ายรูปก่อนกิน มันเลยราคาแพง ท่านผู้ฟังครับ ฟังมาถึงตอนนี้แล้วผมแอบคิดว่าเทคนิคของการตลาดของญี่ปุ่นนี่ไม่ธรรมดาเลย แล้วเป็นสิ่งที่เราน่าจะเรียนรู้ หรือนำมาปรับใช้ได้ ผมอยากให้ท่านผู้ฟังได้ฟังเนื้อหาต่อไปนี้ ซึ่งอาจจะทำให้ท่านผู้ฟังเกิดไอเดีย หรือนำมาประยุกต์ใช้สำหรับพี่น้องชาวไทยที่ทำการเกษตรหรือปลูกผลไม้ชนิดอื่นอยู่ที่ไม่ใช่แอปเปิล แอปเปิลลูกเดียวเขามี คิว อาร์ Code สแกนแล้วขึ้นชื่อสวนเห็นหน้าลุงผู้ปลูก ดูคลิปเบื้องหลังการดูแลแอปเปิลลูกนั้น บางสวนมีสตอรี่ใส่การ์ดแนบไว้ในกล่อง เช่น ลูกนี้ปลูกในวันนี้ที่หิมะตกวันแรกของฤดู หรือแอปเปิลลูกนี้ได้ยินเสียงเพลงโมซาร์ททุกเช้า คนซื้ออ่านแล้วรู้สึกเลยว่า ฉันได้สิ่งพิเศษไม่เหมือนใคร ผมว่านี่คือบทเรียนที่เกษตรกรไทยควรศึกษา เพราะของดีต้องเล่าให้เป็น ไม่งั้นจะดีแค่ไหนก็ขายไม่ได้ราคา ท่านผู้ฟังครับ ที่ผมนำเสนอ ผมไม่ได้ต้องการจะเปรียบเทียบเกษตรกรไทยกับญี่ปุ่นในด้านไม่ดี หรือว่าใครดีกว่า แต่สิ่งที่ผมกำลังจะนำเสนอ ผมแค่อยากให้รู้ว่าจุดดีจุดต่าง หรือที่เราได้เรียนรู้สามารถนำมาปรับประยุกต์ใช้ได้ ผมต้องการที่จะสื่อสารให้กับคนทำเกษตรได้รู้ว่า สิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่แค่การทำเกษตรอย่างเดียวเท่านั้น มันมีมากกว่านั้น กลับมาที่ไทย แอปเปิลไทยไม่มี แต่เรามีผลไม้ที่ดีที่สุดในโลกหลายอย่าง มะม่วง ทุเรียน กล้วย มะนาว หรือมะพร้าว ซึ่งมีการไปเวทีโลกบ้างแล้ว แต่อะไรที่เราขาดคือ หนึ่ง การดูแลแบบใส่ใจ สอง การเล่าเรื่อง สตอรี่ สาม การสร้าง branding สี่ การสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชน ผมเคยเจอชาวสวนที่ปลูกมะนาวคนหนึ่ง เขาเริ่มติดสติกเกอร์ชื่อบนผลมะนาว ใส่กล่องพรีเมียมส่งขายหน้าห้าง จากกิโลละ ยี่สิบ บาท กลายเป็นกล่องละ เก้าสิบเก้า บาท แค่นี้เองครับ เปลี่ยนผ้า เปลี่ยนราคา นี่แหละพรีเมียมที่ไม่ได้มาจากปุ๋ย แต่มาจากวิธีคิด ส่งท้ายคลิปนี้ ผมหวังว่าท่านผู้ฟังที่ฟังมาถึงช่วงท้ายแล้ว จะได้ความรู้ไม่มากก็น้อย แล้วมีไอเดียที่จะคิดไปปรับเปลี่ยนในการทำเกษตร แล้วถ้าคุณคือเกษตรกรไทยที่อยากเปลี่ยน หนึ่ง เริ่มจากการปรับวิธีคิด สอง ปรับวิธีปลูก สาม แล้วค่อยใช้เครื่องมือให้ถูก ผมยกตัวอย่างในสวนที่เริ่มใช้สปีดเช็คแท็บเล็ตพืช หนึ่ง เม็ดผสมน้ำ สองร้อย ลิตร ใช้ได้ สาม ไร่ ประหยัดเวลา ลดต้นทุน ลดสารเคมี มันคือการเริ่มต้นแบบเล็กๆ แต่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ถ้าชอบเรื่องแบบนี้ฝากกดติดตามช่อง Tony Saikaset เราจะพาคุณไปดูเกษตรทั่วโลก แล้วคุณจะรู้ว่า โลกเกษตรมันกว้างใหญ่เพียงใด ความฝันบนดินมันมีจริง แล้วพบกันใหม่นะครับ Tony Saikaset
ชีวิตชาวนา มีคุณค่ายิ่งใหญ่ ติดตาม Tony Saikaset อย่าปล่อยให้คลิปนี้หลุดไป เกษตรจริงใจไม่ใช่แค่ขายของ เล่าเรื่องของจริง ไม่เสริมแต่งจอมปลอม จากไร่นาสู่จอโทรศัพท์ทุกมุมมอง Tony Saikaset อยู่ข้างพี่น้องเกษตรไทย Tony Saikaset อยู่ข้างพี่น้อง เกษตรไทย